สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับครูตุ๊กติ๊กอีกแล้วนะคะลูกวิชาศิลปะนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องแผนผังงานศิลป์นะคะ การออกแบบแผนภาพและแผนผังก็คือเป็นการนำความรู้ทางทัศนศิลป์มาใช้ให้เกิดประโยชน์วิธีหนึ่งนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบภาพ เพื่อบอกข้อมูลต่างๆ โดยไม่ต้องเขียนบรรยายเป็นตัวหนังสือนะคะ ดังนั้นเราจึงเห็นแผนภาพและแผนผังในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แผนผังก้างปลา แผนภูมิรูปคาบ แผนภูมิแท่งค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะลูกนะ วิธีการแล้วก็ความหมายของแผนภาพและแผนผัง มีความหมายว่าอย่างไรและมีวิธีการอย่างไรนะคะ อันแรกนะลูกนะ แผนภาพก็คือภาพหรือเค้าโครงที่เขียนขึ้น เพื่อช่วยในการอธิบายเรื่องราวนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องบรรยายเป็นตัวหนังสือนะคะ เห็นแค่ภาพ เราก็สามารถเข้าใจเรื่องราวได้นะคะ เขาจึงนิยมทำแผนภาพขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราได้เข้าใจ ใน เรื่องราวได้มากขึ้นนะคะ โดยดูจากภาพนะคะ ต่อไปนะคะ แผนผังก็คือ แบบที่เขียนย่อหรือขยายจากของต่างๆ อย่างเช่นตึกอาคารบ้านเรือนนะคะ นะ อย่างเช่นสถานที่อย่างเงี้ยนะ เวลาทำแผนผังสถานที่ เราจะต้องวาดออกมานะคะ อย่างเช่นโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้องวาดเป็นลักษณะของโรงเรียนและมีธงชาตินะคะ อย่างเช่น โรงพยาบาลอย่างเงี้ยต้องทำสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลนะคะ เวลาเรามองปุ๊บเราก็จะรู้ได้เลยว่าสถานที่ตรงนั้นมันคืออะไรนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการทำแผนภาพลูก แผนภาพนะคะ มีวิธีการอยู่ 5 วิธี วิธีแรกคือต้องศึกษาข้อมูลและมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ 2 เลือกรูปแบบแผนภาพให้สอดคล้องเหมาะสมนะคะ 3 ออกแบบแผนภาพนะคะ 4 ทำแผนภาพโดยใช้ข้อมูลที่ได้มา และข้อสุดท้ายนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมให้ภาพนั้นดูสวยงามและน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะมาดูวิธีการทำแผนผังนะคะลูกมีทั้งหมด 4 ข้อนะข้อที่ 1 หาข้อมูลและตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะว่ามันอยู่มีข้อมูลอะไรบ้างมีตำแหน่งอยู่ตรงไหนจุดไหนนะคะ 2 ร่างภาพโดยกำหนดทิศทางและเขียนจุดที่ระบุตำแหน่งนะคะอันนี้ต้องกำหนดนะว่าทิศไหนทิศไหนเป็นทิศเหนือต้องทำสัญลักษณ์ด้วยนะคะ 3 ออกแบบสัญลักษณ์หรือรูปภาพ 4 ทำแผนผังตามแบบร่างและตกแต่งให้สวยงาม ต่อไปนะคะงานที่ต้องทำส่งครูในชั่วโมงนี้นะคะก็คือให้นักเรียนสรุปเนื้อหาบทนี้นะคะทำเป็น mind map หรือแผนผังความคิดนะคะลูกสรุปมาพอเข้าใจพร้อมกับ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ อันนี้คือให้เราน่ะทำใส่กระดาษรายงานถ้ากรณีไม่มีกระดาษรายงานให้ทำใส่กระดาษ A4 นะคะ ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างเลยให้ทำใส่สมุดจดนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ระบุตัวตนมาให้เรียบร้อยเวลาที่ทำนะคะให้วางแผนก่อน นะคะว่าเราจะออกแบบเป็นลักษณะแบบไหนในเรื่องของ mind map หรือแผนผังความคิดนะคะต้องดูด้วยว่า อันไหนหัวข้อใหญ่หัวข้อรองหัวข้อย่อยนะคะทำลูกศรชี้ไปให้ถูกต้องนะคะลูก เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปส่งเข้าไปในโน้ตนะคะลูกส่งเข้าไปในโน้ตนะคะส่วนงานเก่าๆที่ค้างอยู่ก็ทยอยส่งนะคะส่งเข้าไปในโน้ตในวันที่เราเรียนในวันที่ครูสั่งงานนั้นๆนะคะลูกนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ